वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำเดือนสิงหาคม คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีตุล เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ทุกก้าวเดิน ทุกชีวิตย่อมต้องการความสุขความสำเร็จ เงินทอง โชคลาภ ความเจริญรุ่งเรือง ทำอย่างไรสิ่งที่มหาเดวีเอ่ยมานี้ เราจะไขว่คว้าเป็นของเราได้ เพราะศรัทธา เพราะความเชื่อมั่น บวกด้วยการคิดดี ทำดี ปฏิบัติดีค่ะ มหาเดวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนาย ชาวราศีตุลประจำเดือนสิงหาคมค่ะ ผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ อาจจะเป็นหัวหน้างาน อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ ศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ของ Mahadevi phayakorn จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล พระองค์จะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค งานไม่เป็นดังใจ ไม่เป็นดังเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล เกณฑ์การงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน มีชัยชนะเหนือศัตรูหมู่มาร การเงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง บางครั้งเหงื่อไม่ไหลใครไม่ย้อย เงินไม่เข้ากระเป๋าค่ะ แต่บางทีเราก็หวังโชคเล็กๆน้อยๆเนาะ เป็นธรรมดาค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุ ของหาย สิ่งไม่ดี ข่าวการเจ็บ การเป็น การตาย ขอให้ระมัดระวังค่ะ จะได้เดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือ ล่องใต้ไปต่างจังหวัด ต่างอำเภอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา มีองค์มหาเทพมหาเทวีคอยคุ้มครอง เหนื่อยต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค เจ็บปวดทรมานใจ ลึกๆในใจมีเรื่องทุกข์ทรมานใจ ความรักครอบครัวความสุขความสมบูรณ์คุณจะได้มา ระมัดระวังการโดนหักหลังโดนแทงข้างหลัง อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนใจจนใจเอง ระวังการโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังเกิดขึ้น คนอายุน้อย ลูก เด็ก บริวาร จะนำความรักความสุขมาให้ค่ะ แต่ระวังสิ่งชั่วร้าย มารร้าย สิ่งไม่ดี ของไม่ดี เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันพัวพัน มีอำนาจ มีบารมี มีชัยชนะเหนือศัตรู และการงานจะปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น มีเกณฑ์ได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ สิ่งใหม่ๆกำลังจะมีเข้ามา คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อน เป็นญาติ เป็นคนรัก จะได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะเป็นบ้าน เป็นรถ เป็นที่ดิน ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า สรุปสำหรับชาวราศีตุลประจำเดือนสิงหาคม เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ แต่ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ แม้กระทั่งใครก็ตามที่มีคู่อยู่แล้ว ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้า อีลุงตุงนางในเรื่องของความรัก ในเรื่องของกิ๊ก เอ่อ รักซ้อนซ่อนรัก ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน ช่วงนี้งดเสี่ยงโชค เงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง หาก เอ่อ อดกลั้นไม่ไหวก็ลอง เอ่อ ฝากดวงกับคนที่เขามีโชคอยู่ค่ะ ส่วนในเรื่องของ เอ่อ การงาน ช่วงนี้งานไม่เป็นดั่งเป้า งานไม่ได้ตามเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ ผู้ใหญ่อาจจะทั้งทำให้ทุกข์ อาจจะทั้งทำให้สุข เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการงานความรักการเงิน ชาวราศีตุลก็เช่นกัน ระวังอุปสรรคปัญหาค่ะ จะได้เดินทางไกล แต่ก็ขอให้ระมัดระวังอุปสรรค อุบัติเหตุ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ความอ่อนแอ ความไม่สบายก็มีบ้างเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ